สวัสดีค่ะพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะในช่อง Monta style นะคะวันนี้นะคะพี่มณฑาก็เอาเสื้อลินินมารีวิวกันเช่นเคยค่ะเป็นแบบใหม่นะคะตัวนี้รอบอกสี่สิบสองนะคะยาวยี่ รอบอกสี่สิบสองยาวยี่สิบสองนิ้วนะคะทั้งสองแบบเลยค่ะแบบแรกก็จะเป็นแบบคอจีนนะคะมีกระดุมด้านข้างพี่มณฑาเรียกเป็นคอจีนนะเป็นคอตั้งก็ได้ค่ะเป็นคอตั้งแล้วมีกระดุมทะแยงทะแยงอยู่ด้านข้างนะคะอันนี้ถอดได้นะคะกระดุมเวลาเราจะสวมใส่เราก็ถอดกระดุมตรงนี้แล้วก็สวมใส่ได้เลยเป็นแขนเหนือศอกแต่งขอบแขนด้วยผ้าสีนะคะด้านหลังก็จะเป็นเรียบเรียบแบบนี้นะคะความยาวยี่สิบสองนิ้วไซส์สี่สิบสองลูกค้าท่านใดที่ใส่ไซส์นี้ก็จัดได้เลยนะคะเป็นเรียบหรูดูแพงนะคะเป็นแบบสีออกเรียบๆสินค้าจริงสวยกว่าในรูปนะคะทุกคนค่ะสินค้าจริงอันนี้ confirm ว่าสวยกว่าในรูปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนวลสีอ่อนนะคะตรงคอตรงแขนก็จะแต่งด้วยสีฟ้าอ่อนๆนะคะ กระดุมเห็นไหมคะกระดุมตัวนี้จะเป็นกระดุมกะลานะคะทุกคนค่ะ ก็แต่งลงมานะคะ สามสี่ เมตรนะคะสวยงามน่ารักใส่สบายๆค่ะตัวนี้ สำหรับท่านใดที่แบบไม่ชอบใส่เสื้อคอกว้างนะจัดได้เลยค่ะตัวนี้ไม่ได้แคบติดคอไม่ได้ปิดจนมิดคอไม่ทำให้เรารำคาญคอนะคะมันห่างๆห่างๆลงมาหน่อยนะคะถ้าใครสนใจนะคะเสื้อผ้าสไตล์นี้รีบจัดได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผ้าลินินดีมากค่ะผ้าลินินเนื้อสวยนะคะ แล้วก็มีแบบต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบคอแบบอืมเป็นเหมือนคอเชิ้ตนะคะไหลเลย เป็นตัวนี้เป็นไหลเลยเนาะ สวยงามมากค่ะมีสองสีนะคะเป็นสีที่ออก พื้นโทนหางช้างนะคะแล้วก็ออกฟ้าๆอีกหนึ่งตัวนะคะ มองยังไงก็เป็นสีที่เรียบหรูดูแพงนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะถ้าหากเพื่อนๆนะคะสนใจก็ add ไลน์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นยาวประมาณยี่สิบสามนิ้วนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นิ้วด้านหน้าก็ยี่สิบสองนิ้วไหลเลยเตอเตอนะคะเลยเลยเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโทนออกฟ้าๆหน่อยอกอบอุ่นออกนุ่มๆนะคะใส่แล้วก็เรียบหรูดูแพงค่ะใส่แล้วรวยเอางี้แล้วกัน <laughs> ใส่แล้วรวยพี่มณฑาก็ว่าไปเนาะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะพี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องมณฑาด้วยนะคะที่สำคัญนะคะสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรานะคะ พอเวลาพี่ฉันให้เป็นสีดำนะคะ เพราะเวลาพี่ Monta โพสต์สิ่งใดหรือทำ short หรือทำคลิปหรือทำวิดีโอสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ ก็จะไป เอ่อก็จะไป เอ่อเด้งไปหาเพื่อนๆได้ทันทีเลยค่ะอ่าละค่ะวันนี้พี่ Monta ก็พูดเยอะแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ วันนี้พี่ Monta ไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์ด้านบนค่ะ สนใจสินค้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าของทางร้านนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย